ทุกคนวันนี้เป็นวันเกิดพ่อ และนี่ค่ะคือเค้กที่เราตกแต่งเอง
อุ้ย
นี่เขียนเองวาดรูปเองด้วย
อยากกินหัวพ่อไปพาย
โอ้โห ใจเย็นเดี๋ยวไป Happy Birthday ก่อนค่อยกิน
ทำไมพ่อผมยาวจังอะ
ทุกคนคือพ่อเราอะชอบเพลงลูกทุ่งใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะไปร้องเพลง Happy Birthday แบบเป็นสไตล์ลูกทุ่งนะคะมา
ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
Happy Birthday อ๋อยังนะคะ ซ้อมเฉยๆนะอะเดี๋ยวจุดเทียนกันนะ เทียนรูปหมีคือเค้กน่ารักไปปะไม่เหมาะกับหน้าตาพ่อเลย
พี่พาย
ออกจะโหด
พ่อชอบหมีเหรอ
ไม่
อืม
ไม่รู้ ไปกันเลย Happy birthday to you
ไปเพี้ยนน่ะ
Happy birthday Happy birthday to you พ่อชอบเพลงลูกทุ่งใช่ไหมแล้วหนูร้องเพลง Happy Birthday แบบลูกทุ่งให้ฟัง Happy birthday to you Happy birthday to you เดี๋ยวเราจะมาอวยพรให้พ่อกันนะคะ ขอให้พ่อมีลูกสวยๆ มีลูกเก่งๆ มีลูกที่มีแฟนหล่อ เอาก็ขอให้มีความสุขนะคะ สุขสันต์สุขสันต์วันเกิด วันเกิดสุขสันต์เต็มปี วันนี้วันดีมีงาน ฉลองอ่ะพ่อเป่านะอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยากจะขอให้เธอได้เจอ
Happy birthday
กับคนที่แสนดีอ่ะเป่าเถอะ น้ำเทียนกระเด็นมา